ครับ สวัสดีครับ
หุ้นที่เก็บไว้เมื่อเช้านี่ยังมีตัวไหนพูดถึงต่อคะ
อ๋อ ครับ ตอนเรื่องจากเมื่อเช้าเลยนะครับ ก็จะมีตัว
ใช่ค่ะ
เอ ไอ ที นะครับ ที่ค้างกันเอาไว้
เอ ไอ ที
ครับก็
เป็นหุ้น Advanced Technology นะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมมอง
ไปเก็บหามาจากไหนเนี่ย
ผมมองจากภาพกว้างก่อนละกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ ผมคาดก็คือ เอ่อ ทิศทางของตัวอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าค่าเงินเนี่ยนะครับ ที่มันมีการแข็งค่าขึ้นไป การลงทุนนะครับ ต่างๆเนี่ย ก็จะผ่านการเข้าไปซื้อนะครับ วัตถุดิบในต่างประเทศ พวก Capital Goods อะไรต่างๆ พวกเนี้ย ซึ่งมันก็จะเป็นวัตถุดิบสำคัญในการ เอ่อ ทั้งการก่อสร้างนะครับ การผลิตนะครับ รวมถึงในเรื่องของการวางระบบ ซึ่งในส่วนของตัวหุ้นที่ผมแนะนำไปเมื่อเช้าเนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัว เอ่อ GSTEL ตัวหนึ่ง
ไอตัวนี้ยังแนะนำต่อไหมคะ
เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ตั้งสติครับ แล้วก็มองดูตลาดให้ดีว่าจริงๆเนี่ย ในเรื่องของ เอ่อ แม้จะมีการตรวจหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูงในช่วงที่ผ่านมานะ แต่ว่าใน story ของหุ้นที่ผมมองเนี่ยนะครับ มันมีในเรื่องของตัวปัจจัยที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของตัว catalyst ที่หนุนราคาหุ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้มองว่าในเรื่องของการเข้าตรวจสอบมันจะมีอิทธิพลกระทบกับในเรื่องของตัว catalyst ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้กลับเข้ามาในเรื่องของตัว วี จี ไอ นะครับ เอ่อ โทษที ในเรื่องของตัว เอ ไอ ที
ค่ะ
ถ้ามองในเรื่องของตัวทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยแน่นอนว่าหนึ่งมันเป็นบวกอยู่ละนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวปัจจัยที่จะเป็นด้านบวกก็คือการลงทุนภาครัฐต่างๆนะครับ
ค่ะ
ที่น่าจะหนุนในเรื่องของตัวกำไรเนี่ยให้มันปรับตัวขึ้นได้ ซึ่งถ้าเอ่อเรามองกันในเรื่องของตัว backlog หรือว่างานในมือปัจจุบันของตัว เอ ไอ ที เองเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ในระดับประมาณสัก สามพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทนะครับ ก็น่าจะตกประมาณสักหนึ่งในสามของเอ่อรายได้ทั้งปีนะครับ โดยที่เรามองว่ามันก็เอ่อแค่ผ่านไปแค่ช่วงของเอ่อแป๊บเดียวเองของของปีเนี่ยนะครับ ตัวของ backlog มันก็ทำได้น่าจะ beat หรือว่าได้จะสูงกว่าที่เป้าที่มองกันแล้ว ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสเหมือนกันที่กำไรในปีนี้เนี่ยน่าจะทำได้ตามในส่วนของตัวคาดการณ์ที่ consensus ส่วนใหญ่ทำเอาไว้ในตลาด ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะครับ ณ ระดับ พี อี ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเทรดอยู่แค่ประมาณสัก เก้าจุดหก ถึง สิบ เท่าเท่านั้นเอง ถ้าถ้าเรามองกันนะครับในเรื่องของตัว valuation แน่นอนว่าถ้ากำไรทำได้รายได้ทำได้เข้าเป้าเนี่ยนะครับมันก็น่าจะเป็นบวกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว valuation เองมันก็จะมีแนวโน้มที่จูงใจกับในเรื่องของการเข้าลงทุนนะครับ นอกเหนือไปจากนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนเงินปันผลนะครับ ถ้าระดับระดับราคาตรงนี้เนี่ยในหุ้นตัว เอ ไอ ที ก็น่าจะมีปันผลนะครับ ตกประมาณสักสองบาทกว่านะครับ ถ้าถ้าคิดเป็นเรื่องของตัว interim dividend yield แล้วเนี่ยก็ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ผมก็คิดว่ามันก็เป็น cushion ตัวหนึ่งที่ดีนะครับสำหรับตัวของราคาหุ้น แล้วก็รวมถึงเรื่องของการซื้อเพื่อเอาทั้ง capital gain แล้วก็ในเรื่องของตัวเงินปันผลรับด้วย สำหรับในเรื่องของตัวราคาเหมาะสมเนี่ยนะครับในฝั่งของทางบทวิจัยเองของเราคงไม่ได้มี cover เอาไว้ แต่ถ้าเท่าที่ลองดูเนี่ยเคาะตัวเลขดูคร่าวๆหรือว่าดูจาก consensus ในมุมมองของนักวิเคราะห์แต่ละคนแล้วเนี่ย น่าจะมี upside อยู่เยอะพอสมควรนะครับอาจจะมองกันไปถึงในระดับประมาณสัก เจ็ดสิบห้า บาทหรือว่า เจ็ดสิบ บาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองจากราคาปัจจุบันนะครับก็ยังถือว่ามี upside เมื่อเทียบกับตัวของ Fair Value อยู่เยอะพอสมควรนะครับประกอบกับตัวของปันผลนะครับแล้วก็ตัวของรายได้ในปีนี้เนี่ยที่น่าจะ beat นะครับหรือว่าดีกว่านะครับเป้าที่หลายคนมีการคาดการณ์กันเอาไว้ ผมก็เลยมองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจกับภาวะตลาดแบบนี้ครับที่มองหาหุ้นที่ defensive แล้วก็อยู่ในธีมในเรื่องของตัวบาทแข็ง แล้วก็อยู่ในธีมในเรื่องของการลงทุนจากภาครัฐนะครับอย่างที่เรารู้กันว่า ในเรื่องของพรบการกู้เงินจากกระทรวงการคลังเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หนุนนะครับในเรื่องของตัวการเบิกจ่ายนะครับการลงทุนภาครัฐอะไรต่างๆ ในหุ้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในธีมของการลงทุนงานภาครัฐนะครับก็เลยแนะนำในเรื่องของตัวหุ้นที่อาจจะมี performance ที่น่าจะ outperform ตลาดได้ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ทีนี้ผมอยากจะมองภาพรวมตลาดเอาไว้สักนิดนึงนะครับเตือนเตือนนักลงทุนแล้วก็อาจจะมองสำหรับในเรื่องของตัวระยะด้วย ในวันนี้นะครับ index มีการปรับตัวลงค่อนข้างแรงในระหว่างวันนะครับหลุดจากบริเวณตัว หนึ่งสี่สองห้า นะครับแต่ยังดีนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นไปได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะยังคงมีลุ้นในเรื่องของการขึ้นไป
New High
นะครับทำจุดเอ่อเอาแค่ test บริเวณ high เดิมก่อนละกันนะครับแต่ว่าในการทำ new high เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นเร็ว อาจจะมีแค่
ค่ะ
new high แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ย่อลงอะไรแบบนี้
ค่ะ
ช่วงนี้มันเป็นตลาดปลายขาขึ้นต้องเรียนย้ำอย่างนี้นะครับว่าควรจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นสำหรับนักลงทุนที่มีการเก็งกำไรในระยะตั้งแต่
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนขึ้นไป เพราะว่าในภาพของการปรับฐานในรอบหน้าที่ผมมองเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็ก็คงจะงวดเข้ามาละนะครับหรือว่าในเรื่องของตัวตลาดที่อาจจะมีภาพของการ correction ลงมาในจุดนั้น คงจะเป็นจังหวะดีที่ที่ที่เราจะเข้าซื้อกันใหม่อีกทีนึงแต่ว่าณตรงนี้ก็จะแนะนำในเรื่องของการเล่นในกรอบที่เป็น trading range ไปก่อนละกันนะครับก็คิดว่าตลาดพอจะยังมี room สำหรับการเก็งกำไรได้ครับในช่วงนี้
ค่ะ ก็ลุ้นกันเมื่อสักครู่ปิดแกปถ้าเป็นภาษาเทคนิคคือปิดปิดไปหมดทุกตัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แนวรับของเขาปิดไปหมดแล้ว คือคงไม่ไหลจากนี้แล้ว
ใช่ครับถูกครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้หุ้นเมื่อเช้าที่ได้มีการแนะนำคือ G-Steel
อ๋อครับ
G-Steel ที่ให้เมื่อเมื่อเช้าจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปหาโพยเขา
อืม
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด วันนี้ ข้อมูลก็หายไปหมดเลยมัวแต่มันนั่งลุ้นหุ้นใจจะขาด
อืมครับผันผวนเยอะ
ค่ะ G-Steel เมื่อเช้านี้เมื่อสักครู่ลงไปต่ำสุด สามสิบแปด สตางค์
สามสิบเจ็ดด้วยซ้ำถ้าผมจำไม่ผิด
สามสิบเจ็ดได้ไปสิบเจ็ด ล้านหุ้น
อ่าประมาณนั้น
นิดเดียว แล้วก็มีรับกันหนักๆสามสิบแปด
ครับ ครับ
สามสิบเก้า ล้าน สามสิบเก้า
คร
ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบเจ็ด ล้าน สี่สิบเอ็ด สอง ล้าน หุ้นตัวนี้มองแนวรับแนวต้านให้กับคุณผู้ชมชาวทีวีช่องสุวรรณภูมิต่อเนื่องค่ะ
ได้ครับ ครับ ครับ ก็ถ้ามองแนวรับเนี่ยเอ่อสามสิบเจ็ดเอ่อสามสิบเจ็ดสตางค์นี่แหละนะครับ เป็นแนวรับสำคัญนะครับแล้วก็เอ่อถ้าถ้ามองกันจริงๆเนี่ยผมว่าราคามันจะอยู่แถวนี้แหละ
รับไม่ได้แล้วไง
น่าซื้อละนะครับ
อ่ากรอบนี้นะ
กรอบนี้แหละ สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า สามสิบแปด นะครับ บริเวณที่ต่ำกว่า สี่สิบ ลงมาแล้วไม่หลุดสามสิบเจ็ด
จ้ะ
เนี่ย น่ารับนะครับ
อืม
ซึ่งเล่นตรงนี้เนี่ยผมจะไปมองอยู่นะครับ แนวต้านเป็นเป็น step ไปเนี่ยก็คือตรงบริเวณ
ค่ะ
สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบ สตางค์นะครับ เป้าใหญ่อาจจะมีลุ้นถึง ห้าสิบห้า เลยด้วยซ้ำ แต่ตรงนั้นเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ เอาแค่ สี่สิบห้าสี่สิบ
เป็น step by step
เจ็ดก่อนอ่า ทีละ step ถามว่าทำไมถึงถึงกล้ามองในตรงการเข้าซื้อหรือว่าการซื้อเก็งกำไรในรอบนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนย้ำนะครับว่าในส่วนของข่าวที่อาจจะเป็นข่าวด้านบวกกับการเพิ่มทุนนะครับของหุ้นตัวนี้ในช่วงของปลายเดือนมกราคมเนี่ยผมยังคงมองนะครับว่าการที่เขาตั้งในเรื่องของตัวราคาเพิ่มทุนอยู่ใน range ประมาณสักสี่สิบสตางค์ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นที่มองได้ว่านะครับการเพิ่มทุนถ้าจะทำให้สำเร็จจริงเนี่ยราคาก็ควรที่จะมีโอกาสเรื่องของการปรับตัวสูงขึ้นพูดง่ายๆเนี่ยก็คือกลุ่มทุนกลุ่มใหม่ที่จะเอาเงินเข้ามาใส่เนี่ยเขาคงไม่ได้มองว่าใส่เงินแล้วมันจะขาดทุนนะฮะก็อาจจะต้องมอง upside อย่างน้อยก็ต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะยอมใส่เงินเพิ่มทุนแสดงว่ามันจะต้องมีพัฒนาการอะไรที่มันดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็คงจะต้องตามกันไป
ค่ะ อืม
แต่ตรงนี้แน่นอนว่าการใส่เงินเพิ่มทุนในระหว่างเวลาตรงนี้มันอาจจะเป็นจิตวิทยาด้านบวกกับราคาหุ้นซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแนะนำเรื่องของการเข้าซื้อเก็งกำไรไปเนี่ยวันรุ่งขึ้นมันก็ปรับสูงขึ้นไปนะครับทำไฮอยู่ที่บริเวณ สี่สิบเจ็ด สตางค์แล้วก็สุดท้ายก็มีการปรับตัวลงมาถ้าจำกันได้
อ๋อ ค่ะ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 
ถ้าจำกันได้แล้วก็สุดท้ายก็ปรับตัวลงมาเนื่องมาจากในเรื่องของตัว sentiment ตลาดอย่างเดียวเลยนะครับ
อืม
ตรงนี้เองตลาดเองก็มีการแจ้งเตือนนักลงทุนให้ควรจะใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิจารณญาณที่ดีในการมองเข้ามองจังหวะหรือจับจังหวะในการเก็งกำไรในหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูง
ค่ะ
นะฮะมันทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มพวกนี้มันมีการอ่อนตัวลงมาในระยะสั้นๆเท่านั้นเองอย่างที่ผมเรียนในตอนต้นว่าในเชิงของตัว
ค่ะ
Catalyst เนี่ยมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยนแปลงอ่าฮะ
ผมก็จะยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการเก็งกำไรในหุ้นเหล่านี้อย่างที่ผมเรียนไปในตอนต้น
ค่ะทีนี้มีคำถามต่อเนื่องกับหุ้นที่คุณเคยแนะนำคือ ที จี Pro หุ้นตัวนี้เคยขึ้นไปสูงสุดคือบาทเท่าไหร่บาทสิบห้าบาทเจ็ดสตางค์นะคะ
ครับ
และปัจจุบันหุ้นตัวนี้ก็ไหลกลับมายืนที่ประมาณหกสิบเก้าสตางค์ถึงเจ็ดสิบแปดสตางค์
ครับ
คุณแนะนำยังไงต่อนะคะบริเวณนี้
ก็ ขึ้นไปเนี่ยมันมันเต็มมูลค่าแล้วผมก็แนะนำเรื่องของการ take profit ไปแล้วนะครับ
เต็มมูลค่าของคุณคือราคาเท่าไหร่คะ
ราคาแฟร์ผมทำเอาไว้แค่แปดสิบสี่สตางค์
แปดสิบสี่สตางค์นะคะคุณผู้ชมแล้วหุ้นตัวนี้ถ้าไหลมายืนที่เจ็ดสิบเจ็ดสตางค์
ก็ผมว่ารอให้มัน discount มากกว่านี้สักนิดนึงแล้วกันครับถ้ายังสนใจในหุ้นตัวนี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมก็ต้องขอเวลานิดนึงนะครับว่าสามารถที่จะติดต่อไปทางผู้บริหารเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมว่าแนวโน้มผลประกอบการเนี่ย
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะ turnaround ได้มากกว่าที่ผมประเมินหรือเปล่า ถ้า
แล้วทำไมค่ะเชิญค่ะ
ถ้าไม่มีพัฒนาการอะไรที่มากกว่าที่ผมมองเนี่ยผมก็ยังยืนยันในเรื่องของตัว target price ที่เดิมนะครับ
อืม target price ที่เดิมคือ แปดสิบสี่ สตางค์นะคะคุณผู้ชมนะ
อ่าราคาเหมาะสม
แต่ที่วิ่งขึ้นมาสูงสุดบาทกว่าๆล่ะคะเพราะอะไรคะ
คงจะมีหลายปัจจัยนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องของเอ่อหุ้นในกลุ่มเหล็กด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่ยกเว้น
ค่ะ
ที จี โป แล้วกัน มันก็จะมีการเก็งกำไรกันขึ้นมาจากในเรื่องของตัวทิศทางค่าเงินบาทนะครับที่มันแข็งค่าขึ้นในระยะที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มองกันว่าในเรื่องของตัว stock gain เนี่ยมันน่าจะทำให้ตัวของ margin หรือว่ากำไรหรือว่าส่วนต่างเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับประกอบกับในเรื่องของทางการเอง หรือว่ารัฐบาลก็มีการสั่งห้ามนำเข้าเหล็กนะครับที่เรียกว่าเป็นมาตรการ anti dumping นะครับเหล็กส่วนใหญ่เนี่ยจากจีน ก็มองกันว่าถ้าบาทแข็งนำเข้าต้นทุนวัตถุดิบต่ำได้ แล้วราคาขายในประเทศไม่ถูกแข่งจากจีนเนี่ย spread หรือว่ากำไรมันก็น่าจะดีขึ้น ราคาก็มีการเก็งกำไรกันขึ้นมาประกอบกับอย่างที่ผมมองก็คือเอ่อตอนนั้นเนี่ยนะครับ ที จี โป มันน่าจะมีโอกาสสำหรับการ turnaround ในเรื่องของตัวกำไร ก็เลยกลายเป็น catalyst ที่ผสมลงกันเข้ามานะครับกับหุ้นที่มีการ มองกันในสำหรับธีมการ turnaround แล้วก็ธีมที่อยู่ในกระแสของตลาดที่มีการเก็งกำไรสูง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้ราคาขึ้นไปค่อนข้างร้อนแรงนะครับ ก็คงจะเป็นไปตามในเรื่องของมุมมองที่ผมมองนะครับ แต่ว่า จากตรงนี้ไปก็ก็คงจะต้องรอจังหวะก่อนดีกว่าครับนะครับแนะนำว่ามันค่อนข้างที่จะ
ค่ะค่ะ
fully value อยู่นะราคาระดับราคาตรงนี้นะครับ
เคลียร์นะคะคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านสำหรับหุ้น ที จี Pro ที่แนะนำผ่านรายการ Business Line and Life แนะนำตั้งแต่ราคาระดับ ห้าสิบ สตางค์ถึง หกสิบ สตางค์เท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ค่ะพอราคาวิ่งมาเหนือบาทหนึ่งทางรายการก็ได้มีการพูดถึงให้มีการทยอยขาย กันทำกำไรกันบ้างบางส่วนแต่ถ้าอยากงกก็เก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะคะนั่นที่เราเคยพูดกันนะคะดิฉันจำได้ถึงเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ค่ะก็วันนี้ก็แนะนำ
ครับ
เอ ไอ ที กับ G-Steel
ครับผมสำหรับในเรื่องของการเอ่อ trading กับภาวะตลาดที่ยังมี room สำหรับการเก็งกำไรได้อยู่ในช่วงนี้ครับ
อืมค่ะคุณผู้ชมอยากฟังข้อมูลคุณวิกิตพูดถึงหุ้นตัวนี้เพราะอะไรก็ฟังรายการย้อนหลังกันได้นะคะเรามีที่มาที่ไปของข้อมูลให้ทุกท่านได้ตามกันนะคะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับขอบคุณ
ค่ะ